มาถึงเอ่อเมืองเบสแล้วนะฮะ เราจะไปตะลุย หา อ่า ตะลุยเพื่อที่จะหาอนุสาวรีย์ของโกษาปาน
Square l'Herminier ร่องรอยประตูของอดีตวิทยาลัยนิกายเยซูอิตที่สร้างขึ้นในปี คศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ประวัติศาสตร์ของเบส เกี่ยวโยงกับทะเลมาตลอด ในปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนนายเรือก่อตั้งขึ้นพร้อมๆกับการสร้างเรือบรรทุก เครื่องบินชาร์ล เดอ โกล และทุกๆสี่ปีเบสจะจัดงานเฉลิมฉลองระดับนานาชาติเนื่องในเทศกาลเกี่ยวกับทะเลและการเดินเรือ ซึ่งจะเป็นแหล่งพบปะและดึงดูดนักเดินเรือจากทั่วทุกมุมโลก ถนนสยามนับได้ว่าเป็นถนนประวัติศาสตร์ในความสัมพันธ์ไทยฝรั่ง และถือว่าเป็นคู่กับถนนเบสที่เมืองไทยคือถนนเจริญกรุงซอยสามสิบหก
ที่สอบถามดูนะฮะ
หรือซอยโรงภาษี
ครับ
ในกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้โบสถ์กำลังตีระฆัง
ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
คนที่อยู่ในร้านหนังสือนี่แนะนำให้เดินไปตามทางนี้นะ จะเจออนุสาวรีย์โกษาปาน
ได้เสนอให้เพิ่มชื่อถนน เบสอีกชื่อหนึ่ง
ขยะ
เนื่องจาก
ขยะรีไซเคิลนะฮะ
สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศส
รีไซเคิลเป็น ขวด
และทำเนียบเอกอัครราชทูต
แล้วก็มีเนี่ย เขาก็จะทิ้งถังใส่นี้
ฝรั่งเศสในกรุงเทพตั้งอยู่บนถนนสายนี้มีพิธีเพิ่มชื่อถนนเมื่อวันที่
เป็นกระดาษที่เอาให้จักรยานไม่เหมือนกัน
สิบห้ากุมภาพันธ์พศ
ไปเรื่อยๆจนถึงท่าเรือ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
นี่ครับ อนุสาวรีย์ของพญาโกษาปานนะฮะ
นายกเทศมนตรีเมืองเบสและผู้แทน
ที่เป็น เอกอัครราชทูตสมัยอยุธยานะ
รัฐบาลไทย ทั้งจากกระทรวงวัฒนธรรมและ
สมัยพระนารายณ์มหาราช
ผู้บริหารกรุงเทพมหานครเข้าร่วมด้วยประวัติการเดินทางของ
ทางฝรั่งเศสเขาสร้างเป็นอนุสาวรีย์ให้ ให้ท่านเป็นอนุสรณ์อยู่ที่นี่อยู่ที่ท่าเรือเบสนะ
คณะราชทูตนำโดยพระวิสุทธิสุนทร
เอ่อเมื่อประมาณปีพศสองพันสองร้อยกว่าปี
โกษาปานไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส
อ่าปี
คณะราชทูตได้เดินทางจากกรุงศรีอยุธยา
พศสองพันสองร้อยกว่านี่ ตรงนี้เป็นท่า
โดยเรือ
เทียบเรือที่ท่านโกษาปานได้มาที่นี่
ถึงประเทศฝรั่งเศสโดยได้ขึ้นบกที่ท่าเรือเมืองเบสเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนคศ
เพื่อนเพื่อนลือบอกว่ามันอยู่ใกล้กับอะไรคาคา
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก
เดี๋ยวเราไปนั่งตัวนี้ขึ้นไป
พญาโกษาปานเป็นนักการทูตที่สุขุมไม่พูดมาก
มี มีเออเขาเรียกอะไรกระเช้านะฮะตรงตรงตรง
ละเอียดละออในการจดบันทึกสิ่งที่พบเห็นในการเดินทางในการเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่คณะทูตอยุธยาได้รับการยกย่องชื่นชมจาก
ตรงใกล้อนุสาวรีย์มีกระเช้า บริเวณนี้นะเป็นท่าเรือที่โกษาปาน
ชาวฝรั่งเศสเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่พระเจ้าแผ่นดิน
มาเทียบท่าตอนสมัยอยุธยาบ้านเรานะฮะ
ฝ่ายตะวันออกแต่งทูตไปยังฝรั่งเศส
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งที่
พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงรับรองคณะทูตอย่างสม
น่าจะออกทะเลทางนู้น
เกียรติยศ โปรดให้ทำเหรียญที่ระลึกและเขียนรูปเหตุการณ์เอาไว้ด้วย
ครับทางด้านนี้จะเป็นทะเลออกออกไปสู่ทะเลนะ
น่าจะเป็นป้อมโบราณ เวลาคนเขาข้าศึกมา ป้อมกำแพงโบราณ ป้อม ตอนนี้เราจะลงกระเช้า ที่วิ่งไปที่อนุสาวรีย์โกษาปาน ที่ตะกี้นี้เรามา สองคันสวนกัน ข้างล่างจะมีเครื่องบินโบราณจอด
อยู่ไหนอ่ะแล้วไปไหนมา
ไปตรงนี้ไงทำไม
อ่าแล้วบอกจะมาถาม
ก็เออ
ด้านบนอ่ะ
แล้วถ้าไปกลับอ่ะ นี่ฮะกำลังมา เช้ากำลังมา
ไอ้ไอ้
เคเบิลคาร์ แล้วไม่ไม่กลับแล้วเราจะทำไง เราเรากลับถูกป่ะ
อ้าวนี่ไงก็กลับมานี่ไงทำไมยังไม่กลับ
ไม่ใช่พูดถึงว่าถ้า ไม่ไม่ซื้อวันเวนี่สามารถออกไปทางไหนกลับมาได้ไหม ตอนนี้พวกเรานั่งกระเช้านะครับ
ที่ ที่ไหนที่นี่
ที่เมืองเบส
เบรสเบส
พระยาโกษาปาน
มาเป็นคนแรกของเมืองสยามมาเปิดสัมพันธ์สัมพันธไมตรี
กับฝรั่งเศส
กับละฝรั่งราชวงศ์ฝรั่งเศสราชวงศ์เลยนะฝรั่งเศส
ราชวงศ์ฝรั่งเศสแล้วเราล่ะคะราชวงศ์ไทย
ราชวงศ์อะไร
รัตนโก
มันที่นี่มันเป็นอู่อู่อู่ซ่อมเรือ
อ๋อก็คือให้
อืมอูซ่อมเรือ
นั่งกระเช้าให้เห็นเนี่ย
เห็นเมือง
เนี่ยเนี่ยถ่ายแล้วถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายแล้ว
อู่ซ่อมเรือมีเจ็ดเก้าสองด้วยหุ้งโบกแม่งเลยข้างข้างล่าง เฮ้ยแล้วมันผ่านยังไงวะ
นะ
มันผ่าน
ก็ขึ้นไปข้างบนนี่ไงแล้วก็ผ่านร่องนี่ไง
อ๋อ อ๋อผ่านบนนี้ใช่ไหม เสียวโว้ยเสียวโว้ยเสียวโว้ย
ตะกี้นี้ที่เรามานะ
เร็วด้วยนะตรงนี้เร็วด้วยนะ
ว่าเฮ้ย
อ๋อมันมีเมืองเก่าให้เที่ยว
เฮ้ยมึงดูข้างล่างดิน่ากลัว
ไม่น่ากลัว
นี่ไง
อ๋อมันสูง
นี่นี่นี่เรา
โอ้โหถ่ายตรงนี้เลยคุ้ง
ไอ้ที่มันมัน มันมันมุดใต้เราไป
เสียวเสียวเหนียวเหนียว
อันหนึ่งมุดใต้อันหนึ่งมุด
อ๋อนี่อู่ซ่อมเรือ
วันนี้ก็เหมือนเรือเลย
เราอู่ซ่อมเรือ
ฝั่งซ้ายมันจะมีบ่อน
ซ้ายมือเราเป็นอู่ซ่อมเรือนะ
สวยไม่มาเสียใจแย่เลย
มันเป็นเกาะตรงนี้
เออ
เจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ยมาได้ยังไง
มันต้องมีเมืองเก่าให้มึงถ่ายด้วยนะ มันนี่เมืองเก่านะ
มีปราสาท ปราสาทแต่หรอป้อมป้อมเป็นป้อมขึ้นมา
มีคนถ่ายรูปเราด้วยบอกว่าแปลว่าเราดังแล้ว